กลับได้กลับมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง อีกพูดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ <laughs> วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ
เออ
แล้วก็วันนี้ก็เป็นงาน อ๋อ ดีใจครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นงานบวงสรวง
เออ
ก็เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ามันใกล้เข้ามาแล้วครับที่กลรักกำลังจะไปสู่สายตาของทุกคนนะฮะ
เออ อ่าเรามั่นใจไหมว่าเวอร์ชันนี้มันจะทำให้คนแบบกลับมาหยิ่นวอร์อีกครั้ง เออ
ผมผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมผมค่อนข้างมั่นใจแล้วก็คาดหวังว่าคนดูจะมีความสุข
อืม
กับการที่ได้รอดูกลรัก แล้วก็มีความสุขกับอ่าในแต่ละซีนที่เราตั้งใจทำนะฮะครับผม
คุณหญิงคุณมั่นใจไงนะแต่สีหน้าคุณไม่ค่อยมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจก็ผมว่านะ อย่างน้อยก็แบบสำหรับแฟนนิยายก็น่าจะชื่นชอบในในตัวนี้มากพอสมควรเพราะว่าผมก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าได้อ่านบทไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันชอบมันมีมิติที่มันมากขึ้นแต่ละตัวมันมีเอกลักษณ์มันนอกจากแบบ
อืม
คืออย่างนิยายมันก็เป็นแค่หนังสือแล้วเปิดหน้าถัดไปมันก็ไปที่ไหนแล้วไม่รู้อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันมีการเชื่อมกันที่แบบเนียนมากขึ้นผมก็รู้สึกว่าเออมันมันดี
อ่า อ่าอ่าสำหรับสำหรับเวอร์ชันนี้เองมันมันเป็นเวอร์ชันที่ที่ลงลึกของของเวอร์ชันกุดก่อนหน้านี้ใช่ไหม
โอ้
หรือว่าหรือว่ามีเพิ่มเข้ามาด้วย
น่าจะ คือน่าจะเป็นเวอร์ชันกุดแยกออกไปแล้วก็เป็นนิยายครับ เป็นเป็นเป็นตัวนิยาย
อ๋อ
ไม่ได้ลงลึกในตัวเวอร์ชันกุดแต่ว่า
เวอร์ เวอร์ชันกุดคือไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วตอนนั้นเอามันวางไว้ก่อน
ใช่
ไปรีอันนี้เป็นอีกหนึ่ง multiverse ครับผม เริ่มใหม่
เออ
เริ่มใหม่
เวอร์ชันกุดอาจจะอยู่ multiverse แปดหนึ่งแปด
ไม่
อันนี้อยู่
แล้วอันนี้อยู่ multiverse เท่าไหร่
สองห้าหกห้า
อ่า
สองห้าหกห้าก็ก็
ใช่
อ่าโอเค
นั่นแหละก็จะเป็นการแบบเริ่มใหม่ตั้งแต่ ใช่อะครับ เริ่มใหม่
ใช่แต่ว่าเออก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวนิยาย
อืม
เพราะว่าด้วยความที่นิยายอ่ะเป็นเป็นมันนานมาแล้ว มันเก่าแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ได้ทันยุคทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าฝากฝากเชิญชวนซะหน่อยหนึ่งดูได้ที่ไหนอะไรยังไง
ครับผมก็นะอยากให้ติดตาม อะไรนะก็อยากให้ติดตามกลรักรุ่นพี่ไปด้วยนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่านักแสดงทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทกันแล้วก็แสดงกันลื่นไหลนะแล้วก็ทุ่มเทกันอย่างมากก็อยากให้คอยติดตามนะครับผมทาง วี ที วี ครับครับผม
ไงบ้าง อันนี้คือซื้อนานหรือยังของของอ่ะของพี่ก่อน
ผม ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อตอนไหนนะปีที่แล้วแล้วปะผมยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลยฮะ
คือซื้อไว้แต่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่
ยัง built-in อยู่เลยครับยังยังไม่ได้เข้าไปอยู่แต่คาดว่าเร็วๆนี้ได้เข้าไปอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจในชีวิตแล้วกัน
เออ เอออันนี้คือจุดประสงค์ที่เราซื้อคือเราอยากให้แบบ
ใช่ฮะ
คุณแม่คุณพ่อหรือไงคะ
ใช่ครับผมอยากให้แบบว่ามีที่บ้านแบบมีเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วกันพูดว่าอย่างงี้ก็อยากให้มีแบบที่อยู่ แบบ
อ่ะต่อต่อ
ใช่ก็แบบอยู่อยู่เป็น
ฉันคุยกับคนอยู่
อยู่เป็นแบบของเราจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็เป็นอีกหนึ่งความฝัน
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าก็กลับมา
เอาเหรอ
อืม
คนเราแล้วคุณพ่อมีแผนจะกลับเมื่อไหร่
ผมก็หาคำตอบจากเขาไม่ได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าก็น่าจะกลับในปีนี้
เออ อ่า
คิดว่า
อ่าแสดง
ไม่รู้ว่ากลรักมากับเขามาอะไรจะมาก่อนกัน
เออ แสดงว่าถ้าถ้าถ้าพร้อมแล้วก็คือเข้าไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวได้เลย
ใช่ครับผม
เอออันนี้หนักไหมคะราคา
ก็ถือว่าได้ได้อยู่เอาเอาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ได้อยู่ จำนวนเป็นจำนวนจะเท่าไหร่ดีหลักสิบล้าน มันต้องถึงอยู่แล้วล่ะเนาะ
เกือบแตะแบบรวมทุกอย่างอะไรเงี้ยเกือบแตะ
เออ เออ
ใช่แต่ก็นะผมถึงทำงานทุกวันขนาดนี้มันเป็นการ
อ่า
เรามีกำหนดที่จะเข้าไปอยู่เมื่อไหร่อะไรยังไงไหมเพราะตอนนี้ช่วง built-in อยู่
อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับช่างอีกทีแล้วกันนะ
มันบานปลายเหรอ
เออ
มันมันมันค่อยๆบานไปเรื่อยๆแล้ว
เออ อ่ะทางด้านคุณวอบ้างยังไงคะเราเราก็ซื้อเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอออันนี้ซื้อที่กรุงเทพ
ใช่ครับ ซื้อที่กรุงเทพ
เออทำไมทำไมถึงซื้อที่นี่
ก็เพราะว่า คือช่วงเนี้ย คือพอเราทำงานเราแบบ เป็นฝั่งเป็นฝาแบบว่ามีงานทำแล้วเนี่ย ก็ เออพูดถูกไหม
เป็นหลักเป็นแหล่ง
เป็นหลักเป็นแหล่ง
เป็นหลักเป็นแหล่งครับ แล้วคราวเนี้ย น้องผมมาเรียนเรียนจบพอดี แล้วเขาได้มาทำงานกรุงเทพ
เออ
แล้วคราวเนี้ยก็เป็นพี่น้องกันอยู่สามคนในกรุงเทพหมดเลย
อ่า
พ่อแม่ก็คิดถึง ก็เลยมาหาแล้วมาหาบ่อยมากแล้วอยู่นานมาก
อ่า
เราก็เลย เออคิดว่า ถ้าถ้าเกิดแบบว่าทุกคนมาอยู่เนี่ย เราน่าจะซื้อบ้าน
อืม
แบบเป็นหลังเป็นแหล่งให้พ่อแม่พี่น้องอะไรได้อยู่กัน เพราะว่าตอนนี้คอนโดห้องหนึ่งก็คือแบบแออัดแบบว่ากินข้าวอะไรกัน
มันแน่นมันแน่น อืม
ห้องก็เลยซื้อไว้ว่าให้ให้อยู่นี่เลยน้องจะได้ทำงานพี่จะได้ทำงานอยู่นี่ แล้วก็พ่อแม่ก็จะได้มาอยู่นี่เลยไม่ต้องเดินทางไปไหนลำบากไปไหนลำบากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาอยู่ถาวรเลยป่ะคะหรือว่าก็ยังบินไปมา
ตอนนี้ก็ยังบินไปมาแล้วมีแม่ที่ที่มาอยู่มาอยู่ด้วยกับพี่น้องอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็เพิ่งมาทำงานก็ก็เลยแบบน่าจะเหงาน่าจะอะไรก็มาอยู่ด้วย
เออ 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 แต่ของเราซื้อแล้วเขาอยู่แล้ว
ยังยังยังไม่เข้าอยู่ครับ
อ้าวอ้าว อ้าว
ซื้อตอนนี้ยังยังสร้างไม่เสร็จเลยฮะ
อ่าค่ะ
ครับยังสร้างไม่เสร็จ
เอออยู่ใกล้กันไหม
ใช่ คน
เรารู้ป่ะเราว่าอยู่ที่ไหนบ้านเราตอนเนี้ย
เราซื้อเราซื้อตรงไหนวะซื้อ
เราซื้อที่ไหนไม่ไกล
คน
บ้านไหนอะ
ไม่ไกล
ไม่ไม่ไกลคนละฟากโลก
เออ
อ่าคนละภาคเลยครับ
คนละฟากโลกเลย
แต่มาเจอกันที่ทำงานอยู่ดีฮะ
ครับ
อ่ายังไงก็ต้องได้เจอกันสักวันหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เอออ่ะส่วนส่วนตัวเราเมื่อกี้เราถามเขาแล้วมูลค่าของบ้านเราสูงไหมฮะ
โหก็ สูงครับสูงสูงนี่
สูง
สิบล้านเหมือนกัน
สูง
สิบล้าน
ครับ
เฮ้ยเอาเรื่องเออ
แต่ว่าดูอ่ะดูครั้งแรกอ่ะ
อ่ะก็
ก็ก็แปดนะ
เออ
เออ ไปดูอีกทีเก้าไปดูอีก
ไปไปมามามันบวกไปเรื่อยๆ
ไม่คุณไปแสดงความแบบสนหน้าสนใจให้เขา
เออ
เออ
ไง
เออ
อันนั้นแบบว่ามันอยู่ในกำมือกูแล้ว
ไม่ตอนละตอนแรกให้ให้แม่ไปดูเลยนะว่าชอบอันไหนชอบอันไหนก็ก็เลือกเลยแล้วแม่ก็รอเราตอนนั้นเราทำงานอยู่ผ่านไปสิบวันไปดูอีก
เออ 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 อ่ะ
เก้า
เออณตอนนี้
ดังนั้นก็ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้โซนที่ที่เราชอบอ่ะเราชอบแบบบ้านตรงมุมตรงอะไรเราต้องเลือกสถานที่แบบ
อ่า ต้องมีบ่อปลาให้เราตกปลาได้ตรงนั้น
อะไรเงี้ย อ่ะโอ้โหไม่ขนาดนั้น
ดังนั้นต้องมีคลอง
แล้วเป็นแบบบ้านที่เราชอบมากแล้วก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ตรงเนี้ย
อ่า
เราไม่เอาแล้ว
อ่า
แล้วคราวนี้บังเอิญเขาโทรมาอีกพอดีอีกประมาณไม่กี่อาทิตย์อ่ะ
อืม
ก็เลยเข้าไปแล้วก็แบบ ราคามันก็อัพสูงมากแต่เราก็อ่ะกัดใจเอาแล้ว
มันก็ถูกใจอะเนาะซื้อบ้านหลังเดียวเนาะยังไงมันก็ต้องเอาที่ดีที่สุดอ่ะ
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลยก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าคุณทั้งสองคนออกจากค่ายเดิม
ครับ
ที่เออด้วยมันด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงตัดสินใจออกจากค่ายเดิม
เรื่องนานนานมากก็ตัดสินใจออกจากค่ายจริงๆมัน เป็นการตกลงกันทั้งทั้งสองฝ่ายครับว่าซึ่งความเห็นหรือว่าปรัชญาอะไรมันมันมันเปลี่ยนไปในการทำงานอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความเห็นพ้องต้องกันว่าเออเราเราออกไปในทางที่ที่เราโอเคแล้วเขาก็จะโอเคด้วยอะไรเงี้ยครับมันมันเกี่ยวกับนั่นแหละแนวคิดปรัชญาการทำงานเฉยๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ
อืม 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 จริงๆเราเราเรามีได้คุยกันก่อนไหมก่อนก่อนที่จะเออตัดสินใจแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยมีได้คุยกับทางต้นสังกัดไหมว่า
คุยคุยครับ
เออมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุยคุยครับก็คุยก็เรื่องเรื่องปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยแหละแนวคิดอะไร
อืม อืมอ่ะคุณหยิ่นแล้วคุณทำยังไงบ้างคะคุณเหตุผลเดียวกับคุณวอไหมที่ออกมาเพราะอยากแบบ มาทำงานเยอะๆอะไร
เหมือนกันครับก็อย่างที่บอกคือ ออกมาเพราะว่าแนวคิดมันคนละแบบแล้วแบบก่อนที่จะออกไม่ใช่แบบมาถึงอ่ะผมจะออกนะอะไรเงี้ยมันมีการคุยกันแล้วแต่เนื่องในแบบว่าแต่ละฝ่ายก็มีความคิดที่อ่ะเขาไปทางซ้ายเราไปทางขวาเพราะฉะนั้นมันก็ถูกแล้วที่ที่แบบเออแยกกันดีกว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
จริงๆหลายหลายหลายคนก็มองว่าแบบเฮ้ยค่ายเขาเป็นแบบคนปั้นเราขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงวันนี้ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบ เออแบบ อ่ะพูดพูดพูดแบบไม่ดีคือเทเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่ไม่เชิงเทไม่ได้เทแล้วผมไม่ได้คาดหวังว่าการมาที่นี่จะได้
อืม
benefit หรือว่าอะไรเยอะกว่ามันมันเป็นเรื่องของแนวคิดแนวอะไรแล้วเราก็เห็นพ้องต้องกันทั้งสองฝ่ายด้วยครับ
อืม
ว่าว่าเราจะต้องแบบว่าออกมา
อื
ใช่ มันไม่ได้มีมีความว่า
อ่ะ
เออ ไปเพราะว่าอะไร เพราะว่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เป็นการจบเป็นการเคลียร์กันด้วยด้วยด้วยเหตุผลเนาะ
ด้วยใช่ครับด้วยเหตุผลด้วย
ครับผม
เออ
ดี
เออสุดท้ายอะถ้าถ้าสมมติว่ามีโอกาสวันหนึ่งจะได้ร่วมงานกันอย่างเงี้ยมันสามารถไหม
แน่นอนผมว่าสามารถร่วมงานกันได้ เพราะว่า ในค่ายเราก็ยังเหมือนเดิม เด็กอะไรเรา
อืมอืม
ใช่เราก็ยังสนิทก็เนี่ยนักแสดงที่ร่วมงานวันนี้ก็คุยเล่นกันปกติไม่มีอะไรแบบไม่คือถึงแม้คนละที่แต่ความเป็นผมว่าความเป็นเพื่อนความเป็นอะไรเงี้ยมันยังอยู่ตลอดแล้วก็ผม
คุยคุยกันเหมือนเดิมก็เจอกันเรา
ความสัมพันธ์กับตัวเขาเองกับทางค่ายอะไรเงี้ยก็ก็ยังคงคุยกันได้ปกติ
อ่า
ใช่
มันมันมันก็จะมีดราม่าหลาย ๆ อย่างออกมาเนอะในช่วงนั้นที่เราออกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะชี้แจงอยากจะบอกอะไรไหมคนคนที่เขาไม่เข้าใจหรือแบบเออมาโจมตีหรือมาว่าเราอะไรแบบ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาว่าอะไรละเพราะว่าเราไม่รู้ว่าก็ไม่รู้ว่าจะตอบในเวไหน
เออไม่ไม่รู้อันเนี้ยอันอันเนี้ยไม่ไม่รู้ว่า ว่าว่าว่าอะไร
แต่ก็อ่ะก็เอาเป็นว่า ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงตรงกันว่าแบบเออมันคนละทางแล้วก็แบบจบกันด้วยดีเพราะฉะนั้นมันก็ ก็เป็นเรื่องที่คุยกันแล้วของทั้งสองฝ่ายใช่
เออโอเคฝนตกโอเค
นั่นแหละ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เลิศ
ตัดอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ร้องไห้ไงฟ้าฝนยังร้องไห้
ไม่นะ
อินเสิร์ตมองกล้องหน่อย